ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาตา ชาแนลนะครับ วันนี้สิพาไปย่างตลาด
ไปเดินตลาด
ไปเล่นตลาดแม่นบ่
ไม่เห็น
พาสาวเอมมี่ไปดูเสื้อ จะซื้อเสื้อให้เอมมี่ชาแนลนะครับ
เอ้ย
ซื้อเสื้อให้เพื่อนสาวนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ
ใช่รีบอก
ไทยลี
อะไร เอานี้ได้ปะ ไม่มีอยู่เลย ไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่มุกดาหาร ไม่หยัง
เอาเป็นซุดเลยบอกงง
เอา
เอาไม่แบบนี่ไงแบบผู้หญิงตัวเล็ก
เราอยู่กับสาวเอมมี่ชาแนลนะครับ เอาขึ้นสิหัวจังสัน
เนี่ยเสื้อขาว บาง ๆไม่ใช่แบบ
การว่าสิอยู่จัก3 มื้อบ่เข้ามาเบิ่งเสื้อค่ะเธอ
มันเราก็ต้องอาบน้ำไหมล่ะแก
เอาบ่เอา
มันรู้สึกเหนียวตัวทำไมได้อาบ
เอาเมื่อคืนไปไหนมา
เมื่อคืนไปไหนวะเมื่อคืนจำไม่ได้วะ เมื่อคืนต้าพาไปทำอะไรก็ไม่รู้
เอา
น่ากลัวมาก มันมืดๆอ่ะ
อ๋อมันมืดๆพาไปกรีดยางหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน
เอาไปดูฝั่งนู้น
มาซื้อเสื้อค่ะตอนนี้ ก็อยู่มุกดาหาร
อันฉันเห็นลานเสืออยู่ได้เธอ
จริงเหรอ
นี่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 เอมี่ต้องใส่แบบนี้ แบบ
ตาเออ
ฟิลจังสีเลยพี่น้องเบิ้งเอมี่ชอบต้ารู้ไง
เยอะๆ ไม่เห็นไม่เสื้ออะไร
<laughs>
<laughs> คือว่ามีสูอ่ะ
ไปใส่แบบไหน
กุชชี่อ่ะได้ไหม เอรอยเยอะ
บุยพอดีล่ะ
สมมติแบบพุ่งจนหนาเขียวบ่สู
นมตี
นี่เลยกูว่าแบบพุ่งจนหนาเขียวจริง
นมขาดกว่า
ไปดู อีกร้านหนึ่ง
บางร้านไหม
เราต้องไปดูให้มันทั่ว
ใส่กีฬาน่ะใส่ง่ายสุดแล้ว
ๆได้อีกกับบอสูเสื้อบอลอีกกับ
มันไม่มีแล้วปะแล้วว่าจะเป็น
เอาไป อันพ่อแปด ไปซื้อนี่แหละ ไปใส่ต่อไปนี่ ไปมองใหม่บ่
ลายค่ะเอ้ย เราได้ไหมล่ะ
ไหน
อันไหน
อันนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
เสื้อ
ไหนวะ
ของละ
มึงอยากได้มึงก็ซื้อเอาเลย
เสื้อลาเคาะลาใจ ใส่เสื้อผู้ชายไปเลย
เออจะได้ดูแบบแมนๆ
โอ้ยวาย
อ่าใจเย็น
มั่ว
เอมี่เอาไหมเราจะซื้อให้เนี่ยตอนเนี้ย
ไหน
เนี่ยไม่เนี่ย
เฮ้ยได้ถ้ามึงซื้อให้กูก็ใส่ค่ะ ถ้ามึงซื้อให้กูก็ใส่ค่ะป้า
<laughs>
มึงอย่าว่ากูไม่กล้านะมึงกล้าซื้อให้กูไหมล่ะ
เอา
ใส่เสื้อแบบผู้ชายอ่ะ
เออสวยอยู่
มันก็ได้อยู่เออแต่ว่ามันอันนี้เดี๋ยวมันงำผิวกูกูใส่ไปแล้วกูสิเละ
นี่ตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยแต่มันตัวใหญ่
เนาะ
อ๋อแบบผู้หญิง เรื่องเสื้อต้องไม่การแบบ
ข้างบนน่ะได้ปะสีน้ำเงินอ่ะ
เลือกสีผิวเลยเหรอ เออเนี่ย
อุ้ยเออมันมีข้าง
สวยอยู่
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
บนด้วยเนาะ
น้ำเงินขาวอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ตัวนี้ก็มี
ตรงนี้ด้วยนะ
แต่ไม่มีแล้ว
นี่ไง
กีฬาอีกแล้วเหรอเรา เป็นสาวนักกีฬาใช่ไหม มาเลือกซื้อเสื้อค่ะทุกคนคิดว่าจะได้ตัวนั้นแหละคิดว่า
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวนี้ ลายนกอินทรีเดี่ยว
เออเขาอยู่เขาอยู่
เพราะเรานกไง
อ๋อ เราชอบนกใช่ไหม
แมน
เอาได้อยู่
เบอร์ M
มาถึงเสื้อเหรอ
ไม่
อุ้ยสูมันยาวเกินสวยบ่
<laughs> ไม่ได้หมายถึงเสื้อ
รถจ้ารถ
โอ้ยอย่าต่ำนะคะเอาไว้ให้เนี่ย
ตาต้าจ่ายเงิน
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้นะ
ตาต้าจ่ายเงินเดี๋ยวเอมี่จะโอนให้เพราะว่าโทรศัพท์แบตหมดแล้ว
จักบาทอ่ะ
100ใช่ไหมคะโอเค100
100 บาทค่ะ
นี่ดีใจมากเลยตาต้าซื้อให้ ดีใจอ่ะ
คือผีบ้านะสู
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาตาต้าไม่เคยซื้ออะไรให้เอมี่เลย
เอา
นอกจากซื้อเหล้าอ่ะ กูเป็นคนชอบกินเหล้าขนาด
<laughs> เราอยากซื้อเหล้าใช่ไหม
นี่คือเท้า
ใช่ โอ้ยมางามจ้ะ
สวยเนอะ
อืม
สวยอ่ะ สวยสิอะไรสิ
คนเอาอยู่ขี้หรือเปล่า
มึงโมเน่
ขี้หนีเครียด
โมเน่อุ้ย คือจะตีแบบนึงกระดูกเล่า
โอ้ย เราจะตีมุนขึ้นอย่างนี้ มันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย งดออกกำลังกายนะ แต่บอกพี่อ้อนสุดสวยซุปเปอร์สตาร์สวย
ไม่ใช่ตอนนี้หน้าสดนะ
อ๋อตอนนี้น่าสวยมากเลย มอไซค์
น่าสดเวอร์
มอไซค์ไปโป่งดงเลย
คุณมากับแฟนเหรอล่ะ
น่าจะ
เขาจะไปใส่ตอนนี้
เราจะไปไหนต่อ เราจะกลับบ้านไปกินเหล้าเหรอ
ไปไหนต่อ ใช่กลับบ้านไปกินเหล้า
ถูกต้องเราจะกลับบ้านไป
โอเค
เอาโอ๊ยเราจะกลับบ้านไปจิบน้ำชาเราต้องพูด
โอ้ยจิบ
จิบเบาจิบเบา
จิบเบาเนาะเออตอนแรก
เบาจิบเบา เอ้ยกางเกงสวย
ผู้ใด
ไม่ซื้อหรอก
เอา
โอ้ยโซเฟอร์คาราเบกทุกตัว
คันอีมีมอไซค์มาข้างหลังเราสูงขึ้นสิแบบ
อีหาวเงื้อ
โอ้ยมากับใครอ่ะโอ้ยทอม
ทอมจ้า
ผู้ลอมก็ได้อยู่นะ
เอมีเด็กหาเจอผู้ชายเนาะ
เอา กับคนเนาะสูกับคนมักความรักเจ็บเนาะ
เอา อ๋อ ลืมไปว่าไม่มีแฟนเนาะ
เออไม่มีแฟนเลยถ้ามีแฟนก็คงไม่หาแล้วปะ
ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ก็จีบได้นะคะใครผู้ชายก็ได้หัวโปกก็ได้
เอาก็จะมาหัวโปก
เอา หัวโปกถ้าคุยกันแล้วสบายใจก็มาสิ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่
เอา
เออ
นี่เลือกเอาเลือกเอา
ก็จะมาหัวได้ปะ เออนี่เดี๋ยวในท่านี่นะ
นี่อ่ะ อืม
ได้อยู่บ่
พอได้แก้อะ
โอ้ยมีหลายอยู่ดิป้า
อาเสียค่ะ
หัวเกรียนๆนะเม
อุ้ยขายมอไซค์บ่สู
เอาไหมสักคัน
ซื้อมอไซค์อุ้ยนี่ดีขั้นแดงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากมาอาเซียมาหานี่อาเซียเสื้อเขียวจะจงวัว
เลิศ หืมกูมา
ฉ่ำจริง
หัวกินเกียนนะเมย์
อีแฮม
อ๋อชื่อ
อืม
หล่อ
โอ้จริงเหรอ
ใช
ไม่รู้ว่ามองไม่เห็น
่
เป็นบอสโซเฟอร์คอนเฟิร์มล่ะ
ขอหมดเลย ขอหมดเลยมีกี่คนนะอยู่นั่นสี่คนเหรอมา
เอา ก็จะมาเอาหลายแต่ยันนี่คือตะกาแถอีนี่
ขอเป็นแยกเป็นสองเซต
สองเสื้อ
มันก็จะตะกาแถ
แยกเป็นสองเซต ก็ความจริงไหมล่ะ
เอา
ถามว่าเอาถ้าสี่มึงจะมาพร้อมกันสี่เลยเหรอกูก็คางเหลืองสิ
<laughs> ทีละคนใช่ไหม
สอง
อ๋อทีละสอง
ทีละสองโอ๊ยนี่แต่อยากได้สองมึงบ่เห็นบอกกูอยากลอง
อ๋อ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เห็นว่าบ่ปากน้องนี่ก็อยากอยู่เด้เด้พี่นั่นนี่
มันยังไม่เห็นเนี่ย มืดอ่ะ
รถสีเทาสวยอยู่เนาะ
สวย
จริง
เทาควันบุหรี่เหรอ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับครอบไฟมีสาวเอมี่ชาแนลไปซื้อเสื้อมาใส่
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
เอาไว้ ออยผู้ชายเออต้องดูเสื้อนะมาซื้อเสื้อก็ต้องดูเสื้อ
เสื้อเป็นรูปนกอินทรี
เออ
เพราะเรานกไง
อันนี้ซื้อให้เพื่อนนะคะ
ปีกเสือมันตอกย้ำ
อันนี้ซื้อให้เพื่อนเนี่ย
จริงเหรอ
จริงสิ
เอาตาต้าซื้อให้เอมมี่เหรอ
ใช่
อุ้ย อย่าพูดต่อหน้ากล้องนะอย่าพูดต่อหน้ากล้องนะ
เอาอาจจะซื้อให้อีหลีก็ซื้อให้อีหลี
อุ้ยขอบคุณตาต้าค่ะ
ตอนอ่ะอีหาหีกู
ขอบคุณตาต้า อุ้ยสูตาต้าน่ารักมากเลยเพราะว่าตาต้าบอกว่าเออซื้อให้น้องเอ็มเพราะว่าเอ็มนก
เอาก็ไม่ก็เออก็ตามเสื้อนั่นแหละมี่
บ่าวลูกเสือบ่าวลูกเสือ
เลือกเอา
ว้าว
โอ้
ไม่ฉีกใครหอไง
เอมี่เอ้ย เฮ็ดบางหันมันคือแมวเด้
มันคืออย่าง
คืองู
อีสัตว์ เอ้า กูงง
ตานาฬิกาปลุกละหนึ่ง
แบตเบิร์ดแล้ว
นี่นี่นี่บ่าวลูกเสือบ่าวลูกเสือ
เออคือจะอ๋อ
เออเออนะ นะน้องนะ
หัวเขียวเยอะ
นะน้องนะ เฮ้ย
อ่อยเด็กละหนึ่งยี่ดาว
เอา ก็เป็นคนน่ารักอ่ะไอ้ต้อเอมมันเนี่ย
สีทรงคาเชื่อมน้องเต้
เนียน จะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้
บู๊ยสิซื้ออุปกรณ์การเรียนไหนวะท่าน
เนียน
เลิศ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 
KY พร้อมยัง
เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ยังเกียร์ไม่มา
เอ้า สมุดหนังสือเป็นแพ็คเลยมันคอยภาษา
อ๋อสมุดหนังสืออ๋อมันเป็นแพ็ค
KY
โอเคนี่เบิร์ดขั้นรถแล้วกันนะ รถตัวหนึ่งคนนะ
ตื่นเต้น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 
ๆเดี๋ยวจะให้เอ็มเจอคนนี้
หัวเขียวอ่ะ
ชื่อน้ำนะ
ชื่อน้ำ
น้องน้ำเหรอ เอาเดี๋ยวบีบติ๊บ
โสดโสดโสด
เบา เบา
ขอสักน้ำสิ
เอา
ได้ไหมล่ะ
มันทำไมไม่ขับมาวะ
อายหรือเปล่าเขาจัดทรงผมหูหรือเปล่า
น้องญาติละ เบิ่งเสียบใบพี่น้อง
กินเหล้าไป กินเหล้า ได้เลยดีนะ เอ็มมิจินะ กูว่าหน้ามัน
เอา
ขอสักน้ำ
เมากว่าเราอีกนะ
ก็จังบ่ปากบัดนี้คือมินซีรี
หน่อย
คลิปลุก
ใส่
คลิปลุก
ใส่สายตาพี่ขาดลูก ตามึงนี่ไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะ
มันเป็นแผนอ๋อมันเป็นแผนนะว่าเขาต้องใส่แบบจิกเบาๆใช่ไหม
ไม่เรา เมนเราเป็น มันเป็นกับดักให้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ ยตายตายตายลูกเขา
อ๋อ
บ้านเขาอยู่ด่านมนที่
เอา
อ๋อ
เราไปหมอลำอ่ะ
อ๋ออ๋อเมื่อคืนฉันก็คงไปอยู่
ใช่
ชนีสองตัวลังเลอะไรอย่ามานะเดี๋ยวฟงโดด
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงส่ำนี้นะครับ
มึงว่าเดี๋ยว มึงว่าเดี๋ยวเปิดคลิปดูอีตาอุ้ยแอบแซ่บ
เออเอาเลยเปิดเถอะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ถ้าแซ่บทำไมต้องแอบ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้นะครับ บ๊ายบาย
See you ค่
บ๊ายบายครับ
See you ค่ะ
ะ